สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวทุกท่านนะฮะ 5:56 น.ฮะวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 12 เมษายนนะครับ ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นก็กำลังออกรับบิณฑบาตนะครับ พร้อมด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดและก็พระลูกวัดนะครับ ของวัดท่าช้างนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคณะศรัทธานะครับ ก็ประมาณครับ100 คนนะครับ <laughs> มารอใส่บาตรกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
นี่ก็หลวงตาบุญชื่นก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะฮะ
กรุณาอย่านำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ โอ้ยเอาออกเลย
เดี๋ยวตามนี้นะครับ
อย่านำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ
ใส่บาตรแค่นี้นะครับ
ครับได้
ของหนักเดี๋ยวชนบาตรแล้วก็วางไว้นะครับ เดี๋ยวให้ลูกศิษย์ยกไป ของหนักไม่ต้องใส่บาตรนะครับ นมน้ำ
วางปัจจัยนะครับ ถ้าใครเตรียมปัจจัยมาเอาออกเลยนะครับนะ
ถ้าหนักเปลี่ยนเลยครับ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อ ช่องทางใด ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ทุกคนนะครับ ใครไม่มีไปหามาเลยฮะ <laughs> หลายคนหลายท่านก็ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยมา หลวงตาท่านก็ยังใส่อยู่นะฮะตอนนี้ ต้องดูว่าหลวงตาท่านยังใส่เลยนะครับ
บริเวณด้านหน้านี้เป็นเส้นทางเดิน บิณฑบาตหลวงตานะครับ
เนี่ยใส่นี้ใส่เฉียงลูก เนี่ยสวยกว่า เช็ดกล้องก่อนเลนกล้องมัว <laughs> ไปเช็ดเลนกล้องก่อนก็ได้ นี่แม่น้องกู้ภัยตัวน้อยนะฮะเนี่ยแม่ มาช่วยแต่เช้าเลยนะครับ
กรุณาอย่านำปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ ใครรู้ตัวว่าใส่ซองมาเอาออกเลยนะครับ
ว่าไม่เป็นไรครับล่วงไปแล้ว
ระวังกระเป๋าสตางค์โดนจีวรหลวงตานะครับ ระวังกระเป๋าสตางค์กระเป๋าสะพายด้วยนะครับจะโดนจีวรหลวงตานะครับนะ
ประชาสัมพันธ์ฮะหลายท่านนะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับ เดี๋ยวจะเกิดปัญหานะฮะ ถ้าหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเกิดปัญหาแน่นอน
บริเวณด้านหน้าเป็นบริเวณเส้นทางเดิน ของหลวงตา เดินผ่านนะครับมุมถ่ายดีๆนะครับ
ผมพยายามพูดอยู่บ่อยครั้งนะฮะยังไงแล้วให้เคารพกติกาบ้านเมืองกันด้วยนะครับ
ซ้ายขวานะครับซ้ายขวาหามุมถ่ายดีๆนะ
ทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัยกัน ทำไมไม่ใส่กัน
แจกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ บอกขันแตะเลยดีกว่า
อ๋อได้เลยค่ะ
เอาขันแตะเนาะขันแตะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปไว้ที่โต๊ะเลย
โอเคได้ได้ค่ะ
นะปัจจัยใส่บาตรหลวงตานะครับนะ
สาธุ
ปิดถังซะแล้ว
แม่อ้อมไปแม่มาอ้อมมาอ้อมมานี้อ้อมมานี้แม่ดันทันแม่
อ้อมมานี่ตรงนู้นเลยครับต่อแถวเลยนะ
อ้อมมานี้เลยเอานี่ฮะคุณแม่มาใส่ สวมใส่หน้ากากอนามัยมาด้วยนะฮะ สาธุยืนเลยแม่ยืนเลยยืนเลยครับยืนใส่ครับยืนใส่ครับ
นะระวังกระเป๋าด้วยนะครับกระเป๋าสะพายจะโดนจีวรหลวงตานะครับนะปัจจัยถ้าเตรียมมาออกนะครับปัจจัยถ้าเตรียมมาออกนะ
สาธุฮะ เดี๋ยวใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะไปหาหน้ากากอนามัยมาใส่กันด้วย หน้ากากอนามัยไม่สวมใส่กันนะฮะหลายคนเนี่ยผมบอกแล้วเดี๋ยวจะเกิดปัญหา นะฮะ
นิมนต์
ก็อันนี้ก็ ตาบุญชื่นท่านก็เดินขึ้นศาลาแล้วนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะฮะ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันมาด้วยตลอดทางที่นั่งรอนะครับเพื่อ ที่จะถวายของตอนท่านธุดงค์ นะครับก็ให้เคารพปราสาทบุญยสถานนะฮะจุดอำเภอชาติการ จากจังหวัดพิษณุโลก แต่ว่านี่ก็ข้ามเขตกันมาช่วยเลยเพราะว่า งานบุญนะฮะไม่มีเขตใครเป็นเขตใครนะครับ จิตอาสาไม่มีการแบ่งเขตนะครับใครก็สามารถมาช่วยเหลือมาทำบุญได้ ไม่ได้จำกัดว่าเขตจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกมาทำบุญมาช่วยเหลืองานบุญไม่ได้นะฮะต้องเข้าใจกันใหม่ด้วยหลายคนยังตีบทไม่แตกนะฮะ แล้วก็ยังมีการแบ่งแยกนะฮะ เมื่อวานนี้นะครับ คณะลูกศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นบางคนที่ไม่ได้มา